กราบสวัสดีครับผมตอนนี้ท่านก็อยู่กับ World Wide Web Live ยี่สิบสอง Auto กับกิจกรรมแจกโค้ดรับโดนัทฟรีจำกัดจำนวนด้วยนะฮะ ใครอยากได้ต้องรีบดูรีบใช้เลยนะฮะ โอเค โค้ดจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ตัว และผมจะบอกทีละตัว สอง ตัวเท่านั้นนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปจัดกันเลยดีกว่าครับ โค้ดตัวแรกฮะ ตัว D ตัวอักษร D นะครับผม และโค้ดตัวที่สองก็คือตัว D ตัวอักษร D อีกเช่นเคยฮะ โอเค ตอนนี้อยู่ในเกม Fish Party จากค่าย Live ยี่สิบสอง นะครับ ใครสนใจมาจัดกันได้นะ ใน World Wide Web Live ยี่สิบสอง Auto ก็มีให้เล่นนะ โอเค จัดโค้ดตัวที่สามกันต่อนะครับผม เลขสาม เลขสาม และโค้ดตัวที่สี่ก็คือตัว N ตัวอักษร N นะครับผม โอเค โค้ดผ่านไปแล้วสี่ตัวนะฮะ มาดูในเกมกันดีกว่าครับ มานี่ฮะ ดอกนี้ได้อยู่นะฮะ วินมาห้าสิบครับ จัดโค้ดตัวที่ห้ากันต่อนะครับผม ตัว K ตัวอักษร K นะครับผม และโค้ดตัวที่หกก็คือตัว M ตัวอักษร M นะครับ มาฮะ ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ เหลือโค้ดที่หกตัวเท่านั้นนะฮะ รีบดูนะฮะ รีบจำให้หมดด้วยนะครับ จำไม่หมดจดดีกว่าจำนะฮะ จัดโค้ดตัวที่เจ็ดกันต่อดีกว่านะฮะ ตัว Y ตัวอักษร Y นะครับผม และโค้ดตัวที่แปดก็คือตัว L ตัวอักษร L นะครับผม มาครับ ปล่อย auto ไปสิบครั้งฮะ ฟิตขึ้น Y อย่างนี้ได้ปลามา โอเค หมุนกันต่อฮะ อืม โอ้โห มาหน่อยฮะ นี่ฮะ ดอกนี้ หนึ่งหมื่น big win เป็นที่เรียบร้อยฮะ งั้นจัดโค้ดตัวที่เก้ากันต่อเลยดีกว่าฮะ ตัว Q ตัว Q และโค้ดตัวที่สิบก็คือตัว K ตัวอักษร K นะครับผม big win ดอกนี้ขึ้นมา หนึ่งหมื่นยี่สิบห้า นะฮะ ขวาล่างนะฮะ งั้นจัดโค้ดสองตัวท้ายเลยแล้วกันนะฮะ ตัวที่สิบเอ็ดคือตัว J ตัวอักษร J และโค้ดตัวที่สิบสองก็คือตัว F ตัวอักษร F ครับผม วิธีการใช้งานโค้ดที่ผมเพิ่งได้แจกไปนะครับ หลังจากล็อกอินเข้า World Wide Web Live ยี่สิบสอง Auto เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ให้ท่านกดรับโดนัทได้เลยนะฮะ ที่ปุ่มรับโดนัทตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นนำโค้ดที่ผมได้บอกไปนะฮะ มากรอกในกรอกรหัสรับโดนัทฟรีตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นก็กดรับโดนัทฟรีได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็ได้รับโดนัทกันไปแบบฟรีๆแล้วนะฮะ ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ